สวัสดีครับ ใน playlist นี้นะครับ ในหัวข้อนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานอีเมลร่วมกับ Microsoft Outlook กันนะครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะเคยใช้อีเมลกันอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับน่าจะใช้ผ่านตัวเบราว์เซอร์หรือว่าตัวระบบอีเมลที่เขาผู้ให้ที่ทางผู้ให้บริการนะครับออกแบบมาให้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้อีเมลร่วมกับ Microsoft Outlook นะครับ ซึ่งจะเพิ่มความสะดวกสบายให้เพื่อนๆมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการรับส่งอีเมล การเช็คอีเมล หรือว่าการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับอีเมลต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้ทุกบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Microsoft เอง ทาง Gmail ทาง Yahoo ทาง ป๊อปสาม นะครับ อีเมล ป๊อปสาม ซึ่งซึ่งเป็นตัวโดเมนที่บางคนก็อาจจะจดขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือกใช้อีเมลตัวเองนะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าบัญชีอีเมลนะครับ ให้สามารถใช้งานกับตัว Microsoft Outlook ก่อนนะครับ ซึ่งตัว Microsoft Outlook นะครับ จะมาพร้อมกับจะมาพร้อมกับการติดตั้งตัวชุด Microsoft Office เลยนะครับ ชุดเวลาเราติดตั้งตัว Microsoft Office ชุดต่างๆนะครับ ชุด Microsoft Office เนี่ย มันก็จะมีตัว Microsoft Outlook มาให้พวกเราใช้ด้วยได้เลยนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไปจัดการอะไรมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวในส่วนของเนื้อหารายละเอียดนะครับ ความสามารถหรือการทำงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยนำเสนอนะครับทยอยแนะนำให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการตั้งค่าตัวอีเมลนะครับ ให้สามารถใช้งานกับ Microsoft Outlook ได้ก่อนนะครับ ปกตินะครับ เวลาเราติดตั้งตัวชุด Microsoft Office เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไป Microsoft Outlook ครั้งแรกนะครับ มันจะถามให้เราใส่ตัว Account นะครับ ให้เราถามให้เราติดตั้ง Set up ระบบ Account Email Account เพื่อที่จะให้มันสามารถใช้กับ Microsoft Outlook ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตั้งค่าพร้อมๆกันนะครับว่าการติดตั้งอีเมลให้สามารถใช้งานกับ Microsoft Outlook ได้นั้นทำยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ
O. O B Studio O. Office Language Pref O. Outlook thirty-five of fifty.
นะครับ ผมไปที่ Outlook นะครับ อันนี้ผมดึงออกมาไว้ที่ Desktop นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำใน episode ถัดๆไปนะครับ ว่าวิธีการดึงออกมาไว้ดึงออกมาใช้งานทำยังไงนะครับ หรือถ้าใครไม่มีใน Desktop ตอนแรกก็ให้กด Start ครับ ก ด Start แบบนี้แล้วก็พิมพ์
Start window.
Outlook นะครับ ก็ O
O U
U
T
T แล้วก็ L O O K นะครับ
L O O K. Outlook. Cloud search setting. Outlook. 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 Tab selected all. Tab app. Tab documents. Tab web. Tab settings. Tab people. Tab folders. Tab photos. Button scroll to right. Button Microsoft Rewards bound. Button collapsed. Para one hundred four. Button collapsed. Button open Bing chat in. Clickable heading level four results list. Outlook. App. Find results in find results in settings list with two out of list heading level one find results in settings.
โอเค ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นก็ให้เรากด escape ออกไปครับ ตัวนี้นะครับ กด escape แล้วก็กด start นะครับ
Desktop list. Start window.
นะครับ หลังจากนั้นให้แท็บลงมาครับ
Pinned list. My all apps button show all my apps and
ตรงนี้นะครับ all app show my app ตัวนี้นะครับ กด space bar เข้าไปเลยครับ
space. List.
นะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Places list. Downloads two of nine. Documents one of nine. Search window. Search all apps list. Most used grouping one of twenty-eight.
ตัวนี้นะครับ all apps list ตัวนี้
File Explorer two apps, Google Chrome, Notepad, Messenger, Outlook six and grouping two. Most used grouping one of twenty-eight. Outlook six of six.
นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมี most used ด้วยนะครับ ถ้าถ้าใครหาไม่เจอก็จะอยู่ ที่
And group Micro Tor, a grouping, A B B, X, X, Adobe, Adobe, Air, Amazon App Store seven.
ตัวนี้ครับ มันจะเรียงตามตัวอักษรนะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ Microsoft Office นะครับ
Apple, Audacity, B, Book, C, Calc, Cal, Camera, Chrome, Clock, Concord, D, Daisy, Ducks, All, Easy, End, No, S, All Apps, F, grouping eight of Family, F, five, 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 four, F, G, Get, Gets, Google, Google, All Apps, Intel, All Apps, J Group, Trust, All, K, L, Group, Line one, All Apps, Mail one, Maps two of fifty.
อาจจะเร็วหน่อยนะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมาเยอะเพราะว่ามันเยอะมาก
Max Up Media Player, Media Messengers, Mic Mute Phone, Microsoft three hundred sixty-five, Microsoft Clipchamp nine, Microsoft Edge ten of five, Microsoft Store eleven of Microsoft Teams twelve, Microsoft To Do thirteen, Movie Maker fourteen of Movies and N Grouping Fit Nearby Share News two apps, Notepad three, All Apps List, N Group, N V D, NVIDIA Group, O B Studio, OneDrive two, OneNote three, Outlook four of four.
นะครับ ตอนนี้นะครับ Outlook นะครับ มันจะมาอยู่ที่ตัว O นะครับ ก็ Enter เข้าไปเลยก็ได้นะครับ
All apps list, P grouping seven, desktop.
โอเคนะครับ ผม Escape ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าทาง Desktop นะครับ
nine, Outlook thirty-five of fifty.
พอผมเจอแล้วก็ Enter เข้าไปเลยครับ
Email account setup dialog. Email account setup dialog Outlook searching for accounts dot dot dot. Searching for accounts dot dot dot.
นะครับ พอ
Email address edit selected para one hundred fourteen blank.
โอเค ตอนนี้มาผมผมลบออกไปนะครับอพอเข้ามาตอนแรกนะครับ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้ Set up หรือให้ตั้งค่าอีเมลของเราเลยนะครับ เราก็ตัวนี้นะครับ กด N V D A Tab ฟังดู
Email address edit focused blank.
นะครับ email address ของใครที่ยังไม่เคย set up พวกอีเมลไว้นะครับ มันก็จะเป็น edit blank แบบนี้นะครับ
Email address edit focused blank.
นะครับ โอเค อันนี้ผม N V D A Tab ฟังดูนะครับ หลังจากนั้นผมแท็บลงมาครับ
Email address combo box. Open drop down button sub.
Email address combo box ตัวนี้นะครับ ในกรณีที่เราเคยล็อกอินอีเมลในเครื่องไว้เรียบร้อย เราสามารถมาเลือกตัวอีเมลตรง combo box ตรงนี้ได้นะครับ แท็บลงมาครับ
Advanced options collapsed grouping.
Advanced นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าอีเมลขั้นสูงนะครับ ในกรณีที่เป็น ป๊อป สาม นะครับ เราก็จะต้องเข้ามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราจะต้องทราบพวก incoming พวก outgoing พวก server ขาเข้า server ขาออกอะไรต่างๆ แล้วก็พอร์ตที่ใช้นะครับในการรับส่งอีเมลนะครับ แท็บลงมาครับ
Email address edit blank.
นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ email address edit blank นะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินตัวอีเมลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อีเมลที่ผมใช้อยู่นะครับ
P E R one E E R A one at saint dot co dot th selected B E N Y A L A I dot O R G.
นะครับ ผมก็จะใส่
Email address edit focused pira at benile dot org.
นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ผมใช้อยู่นะครับ แท็บลงมาครับ
Email address combo box. Advanced options collapsed group connect button.
พอเราใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราแท็บลงมานะครับ มันจะมีเมนู Connect เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ Enter ไปเลยครับ
Pressed. Unavailable. Adding pira at benile dot org.
มันจะลิงก์เข้าไปที่หน้าล็อกอินนะครับ ของ
List. I M A P. Pira at benile dot org.
บริการ อีเมล
Account successfully added.
นะครับ ตอนนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ ของผมเคยล็อกอินไว้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะ add ให้นะครับ add เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของใครที่ยังไม่เคยล็อกอินนะครับ มันก็จะถามให้ใส่อีเมล ใส่ password แล้วก็มันจะ redirect link ไปที่หน้าของการล็อกอิน หลังจากนั้นมันจะถามนะครับ อนุญาตว่าตัว Outlook นะครับ เราต้องการที่จะอนุญาตให้ตัวอีเมลนะครับ ตัว Outlook เข้าถึงอีเมล Account ที่เราใช้อยู่ไหม เราก็ต้องอนุญาตนะครับ ถึงจะใช้งานได้ อันนี้ผม add เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
Add another email address edit selected pira one fourteen at hotmail dot com.
Add another email address นะครับ ตรงนี้เป็นในกรณีที่เรามีอีเมลหลายๆตัวนะครับ แท็บลงมาครับ
Pira one fourteen at hotmail dot com. Next button.
นะครับ
Advanced options. Set up Outlook Mobile on my phone. Done button. Set up Outlook Mobile on my phone. To check.
Set up Outlook Mobile to uh, my phone นะครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการที่จะติดตั้ง Outlook ใน iPhone ใน Android ก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ
Done button.
แท็บลงมาที่ Done นะครับ ในกรณีของใครที่มีอีเมล Account ตัวเดียวนะครับ ก็มาที่ Done ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเสร็จเสร็จสิ้นนะครับในการตั้งค่าอีเมลนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง add ตัวอีเมลให้ดูอีก Account หนึ่งนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้หลายๆ Account ร่วมกันนะครับ Microsoft Outlook นะครับ ความสามารถของมันก็คือมันสามารถที่จะทำงานหลายบัญชีนะครับ หลาย Account ด้วยกันได้นะครับ เรามีกี่ Account เราก็เรามีกี่ Account เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะครับ โอเค ผมแท็บลงมา
List, I M A P, Pira at, add another email address, edit selected Pira one fourteen at hotmail dot blank.
โอเคนะครับ ผมก็จะ add อีกตัวหนึ่งนะครับ
nine, Pira P, Era E E R A, at gmail dot com selected.
โอเค อันนี้ผมขึ้นมาละ
nine Pira at gmail dot com, nine Pira.
ตัว ตัวนี้นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้ หลังจากนั้นผมก็แท็บลงมา
Add another e next button.
แล้วก็แท็บมาที่ next enter ไปครับ
Pressed, unavailable, we're getting things ready. List, I M A P, nine Pira at gmail dot com, account successfully added.
นะครับ ตัวนี้ก็ add เสร็จเรียบร้อยนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้า Account ตัวไหนที่มันเคย add มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันมี username มี password เรียบร้อยแล้ว มันจะ add ให้แบบนี้เลยนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ของใครที่ยังไม่เคยมีนะครับ เมื่อเลือก next แล้วนะครับ มันจะลิงก์ไปให้ยืนยันอีเมล แล้วก็เลือก next แท็บมาเลือก next อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีให้ใส่ password นะครับ ตาม security ที่ตั้งไว้นะครับ บางคนใช้การล็อกอินแบบ สอง ชั้นนะครับ สอง ระบบนะครับ เป็น two authentication factor ก็มันก็จะส่งโค้ดไป แล้วก็ต้องใส่โค้ดนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะลิงก์เข้าไปที่หน้าอนุญาตนะครับ มันจะลิงก์เข้าไปที่หน้าอนุญาต แล้วก็แท็บไปที่อนุญาตให้ Outlook เข้าถึงแอป Mail ของเรานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ add เสร็จ สอง บัญชีแล้วนะครับ
Add another. Advanced options. Set up Outlook mode. Done button.
นะครับ ของใครนะครับ แท็บลงมานะครับ ของใครเสร็จแล้วก็มาเลือกที่ Done โอเค เดี๋ยวผมจะลอง add อีกบัญชีหนึ่ง
List. I M A P. Add another email address. Edit blank.
เดี๋ยวผมลองดูนะครับ เอาอีเมลบริษัทละกันนะครับ
I N N info at saint dot co dot th selected.
โอเค
Info at saint dot co. Add another next button.
next นะครับ
Pressed. Unavailable. We're getting things ready. Microsoft three sixty-five button. Outlook dot com button. Exchange button. Google button.
นะครับ ตัวนี้มันก็จะเริ่มถามในเรื่องของตัว incoming outgoing แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ add ให้เสร็จก่อนนะครับ เพื่อนๆ คงไม่มีหลายบัญชี ไม่มีหลาย account ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเซตให้ครบทุก account นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผม add อีเมล add account ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของผม add ไปประมาณ น่าจะมากกว่า ห้า Account นะครับ น่าจะเป็นเดี๋ยวผมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ เจ็ด Account นะครับ โอเค ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อผม add นะครับ
Add another email address at list outlook dot com.
ตรงนี้นะครับ ตรง list นะครับ เป็นอีเมลที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ ให้เรา shift tab ขึ้นไปตรง list ครับ
Outlook dot com.
ตรงนี้นะครับ
I M A P, binile dot elib at gmail dot outlook dot com, pira one fourteen at hotmail dot com, account successfully added.
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับที่เป็น Account นะครับที่เราเพิ่มนะครับ เมื่อเมื่อเราเพิ่มเข้ามานะครับ เราจะแท็บหรือ Shift Tab ก็ได้นะครับ ไปที่ list ตัวนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนลูกศรดู Account ที่เราเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ Account ของผมที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Outlook นะครับ
I M A P, binile dot elib at gmail dot com, account.
ก็เป็น Gmail
I M A P, pira at saint dot co. Account successfully added.
นะครับ ตัว นี้
I M A P, tip at gmail dot com, account success.
สี่ ตัว
I M A P, info at saint dot co.
ห้า ตัว
I M A P, nine pira at gmail dot com.
หก
I M A P, pira at binile dot org.
เจ็ด โอเค ประมาณ เจ็ด ตัวนะครับ ครบละนะครับ ครบเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ ผมแท็บลงไปนะครับ
Add another e- Done button.
มาที่ Done นะครับ Enter ไปเลย
Pressed.
นะครับ มันก็จะทำการโหลดอีเมลทุกตัวขึ้นมานะครับ
Dial pane. New notification from Outlook, Microsoft Outlook. Outlook is setting up a local copy of your mailbox. It may be several minutes until all of your data is available. One of one window.
นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการโหลดพวกข้อมูลพวกอีเมลลงมานะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ
Use Google Meet to schedule video button close button. Button close button.
นะครับ พอเรา add เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ
Use Google Meet to schedule video meetings. Composing meeting invites or emails. Use the Meet plugin to get join. Connect your Google account button. Connect your Google account to start using Meet. Button connect your Google account to start using Meet.
ตัวนี้นะครับ มันก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัว Google นะครับ มันก็จะถามว่าเราต้องการที่จะเชื่อมต่อกับทาง Google Account เพื่อที่จะให้ใช้งานร่วมกับทาง Google Meet ได้ไหมด้วยด้วยไหมนะครับ
Button connect your Google
แล้วก็เลื่อนลูกศรมาที่ button connect your Google เลยนะ ครับ
Button connect your Google account to start use.
Connect to your Google account to start use Meet นะครับ
Inbox Para one hundred four.
Enter ไปเลยนะครับ
Inbox Para one fourteen at hotmail dot com Outlook. Table view table.
โอเคนะครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ Inbox เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนลูกศรขึ้นลงในการเลือกในการดูอีเมลได้เลยนะครับ
Group by.
นะครับ ผมก็กด Home นะครับ กด Home
From Chitsuknu, subject Thai Braille for
นะครับ
Group by. New notification from Outlook, Google Drive safety. Your file may violate Google Drive's terms of service. Your
โอเค
From Chitsuknu. Group by.
นะครับ
From Chitsuknu, subject Thai Braille Fernda, received on five slash twenty-one slash two thousand twenty-three five forty-eight p m, size eighty-one.
นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นพวกอีเมลนะครับ
From Apple, subject a new recovery key has been activated for your Apple I D. Dot. Re-
นะครับ
From Pirabilarit, subject reminder, Griselda C F B T's birthday. Re-
นะครับ
From Apple, subject your Apple I D information has been updated. Dot. Re-
นะครับ
From Apple, subject your Apple I D information.
ประมาณ นี้นะครับ
From Apple, new notification.
ตัวนี้ก็จะ
From Chits.
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกอีเมลนะครับ พอเราเปิดตัว Outlook ขึ้นมานะครับ ครั้งแรกเราจะอยู่ที่
New notification.
Inbox เลยนะครับ เราจะอยู่ที่ Inbox เลยนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนตึ้งตั้งตึ้งตั้งสักหน่อย
New notification from Outlook, Microsoft Outlook, Microsoft Outlook test message. This is an email message.
นะครับ พวกนี้นะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ การแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ เวลาที่มีเมลเข้ามานะครับ หรือว่ามีการแจ้งเตือน มีนัดหมาย มีอะไรต่างๆนะครับ ก็จะแจ้งเตือนผ่าน Outlook ของเราเลยนะครับ พวกปฏิทิน พวกอะไรต่างๆ ที่เราสร้างไว้ในบัญชีของเราก็จะแจ้งเตือนเช่นกันนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราเราสร้างตัวตอนนี้เราเพิ่มพวกบัญชีนะครับ ให้สามารถทำงานกับ Outlook ได้นะ ได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองลองไปใช้ดูนะครับ ถ้าใครติดขัดตรงไหนนะครับ เกิดปัญหาตรงไหนก็สามารถที่จะข้อความมาสอบถามกันได้นะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดตัว Outlook ขึ้นมา แล้วก็มันจะให้ใส่อีเมลนะครับ แท็บไปที่ Connect นะครับ แล้วก็มันก็จะให้มันจะเชื่อมโยงไปที่ตัวเว็บไซต์ หรือว่าตัวเบราว์เซอร์หรือตัวบริการของอีเมลนะครับ ในการล็อกอินนะครับ ให้เราตรวจสอบอีเมล address ถ้าถูกต้องก็แท็บไปที่ next นะครับ แล้วก็ให้ใส่ password แล้วก็เลือก sign in นะครับ หรือเลือก next นะครับ แท็บมาที่ next หลังจากนั้นนะครับ มันก็ถ้ามันไม่มีปัญหาไม่ติดขัดอะไร มันก็จะ redirect ไปที่หน้าของอีเมล แล้วก็มันก็จะขอการเข้าถึงนะครับ ขอสิทธิ์เข้าถึงบัญชีของเรา เราก็แท็บมาที่อนุญาตนะครับ แค่นี้ก็จะเสร็จนะครับ ถ้าเราอยาก add ตัวอีเมลอื่นเพิ่มก็ทำเหมือนกันครับ พอ add เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาแท็บมาที่ Done นะครับ ก็จะเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้การใช้การใช้อีเมลด้วยโปรแกรม Outlook นะครับ ในเรื่องหรือหัวข้อถัดไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ